สามสิบสองธันวาปีก่อน ผู้หญิงกับผู้ชายบางคู่ก็พอดีกัน แต่บางครั้งผู้หญิงกับผู้ชายก็ไม่เข้าใจกัน เพราะคนบางคนชอบทำตามใจตัวเองแบบ
สุดๆ
ที่โทรออกเบอร์เรานะ
เราเราไม่ได้ขอ
เอาหน้า เธอขอเราให้ปลายทางก็เหมือนกันแหละ
เดี๋ยวนะนายแกมึงเป็นใคร
แต่หลังสามทุ่มห้ามโทรมานะ ในเรือไม่มีสัญญาณ
โอ้ ย่อมมึงไม่เอากูขอนะ ผู้ชายแบบนี้อะโลกส่วนตัวมันเยอะมึงอะเอามันไม่อยู่หรอก
ทั้งวงเป็นคนเดียวเนี่ยเหรอ
มีสองคนครับเป็น duo band ครับ
แต่งตัวเนี่ยแล้วรองเท้าก็ใส่คนละสีเนี่ยนะ
มันเป็นสไตล์ครับ
ติด แล้วไง ไม่มีใครรู้ไอโย
หมายความว่ายังไง
ผมเป็นอินดี้ครับ ผมชอบทำตามใจตัวเองไม่ชอบทำตามใจใคร ผมไม่เน้นขายครับ
ไม่เน้นขายสบายแล้วล่ะกู
ป้าผมไปเจอสาวมาหัวใจเต้นแรงอ่ะ
ไปซ้ำมันมาอย่างไรลูก
โดป้าเพิ่งเจอเขาจะไปคิดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ
การซ้ำกันเป็นศิลปะไป ไปซ้ำมัน
ป้าไอ้เขมไม่อยากได้ร่างกายของเขาหรอก
แต่กูอยากได้ว่ะ
นั่นไง
แม่งกวนตีนพ่อลูกเลยว่ะ
แกเคยเจอคนที่มันแบบแปลกจนแกต้องคิดถึงมั้ยวะ
มึงคิดถึงมัน มึงมันเลวอีผู้หญิงใจง่ายอีชายร่างกายเปลืองมึงทอดสะพานให้มัน
ฮะอะไรของมึงเนี่ย แม่หนูว่ามันเกินไปแล้วนะ
เกินไปยังไง
เกินมาคนนึง
เฮ้ยกูฝากของให้น้องเขาหน่อยได้ป่าวะ
เข็มกัดรูปหัวใจ เขาคือคนที่พอดีสำหรับกูนะเว้ยฮะ โคตรอยากเจอเลยอ่ะกูอยากโดนอ่ะ
เฮ้ย
อาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชไปไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ตฉันก็โอเคลา ลาลา ลาลา เออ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 
เราจะบอกคุณว่า ถึงเราจะหล่อสู้คุณไม่ได้ แต่หัวใจเราอ่ะมันเฮี้ยมากเอ้ยหล่อมาก
ฮะ
สุดเขตเสลดเป็ด
คนนู้นก็เรียกเด็กแว้นคนนี้ก็เรียกเด็กแว้นทีหลังอย่าเรียกว่าเด็กแว้นกูคือวีรบุรุษนักบิดเว้ย
ผู้หญิงก็ยังเป็นสกอยอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
อย่าเรียกสกอยเว้ย
เราจะให้เรียกว่าไงครับ
พริตตี้รองเท้าแตะ
และคุณจะหลงรักคนที่ใช้หัวใจพูด
ขอของขวัญได้สามข้อนะคะ
ค่ะ
ข้อแรกอยากได้อะไรว่ามา
ขอคิดดูก่อนได้ไหมคะ
แล้วข้อสองล่ะ
ข้อแรกหนูยังไม่ได้ขอเลยนะคะ
เอ้าก็น้องขอคิดแล้วนี่
เฮียรวมด้วยเหรอเนี่ย
สามสิบธันวาคมนี้ เตรียมรับความสุขแบบสุดขอบ